ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆ อีกมากมาย และยังรับเติม Robux ID pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆ หนูๆ ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องNamDaengนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Hero Simulator นะครับทุกคนแล้วพี่มือเป็นอะไรเนี่ย วันนี้พี่ก็จะมาทำเซตเปิดไข่ไวๆนะครับ ว่าทำยังไงนะเซตเปิดไข่ไวๆนะครับแบบเป็นจรวดอะปุ๊บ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 เหมือนโปอะทุกคนเอาง่ายๆเหมือนโปอะแบบเปิดไข่แบบปุ๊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 บมันจะโคตรเร็วนะครับ ดีมากเลย เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าทุกคนไปเลย let's go เฮ้ยก่อนจะรับชมนะครับ ทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้พี่NamDaengด้วยนะครับไปดูกันเลยโอเคครับมาแล้วครับทุกคนก็พี่ก็ได้เพิ่งได้ตัวรับมานะเมื่อเย็นนะครับพี่ได้ตัวรับมาแล้วทุกคนเย้ตัวรับพี่42 42,000นะคูณ 42,000แต่มันก็แบบมันก็คูณเยอะอยู่นะทุกคน อันนี้คือพี่ยังไม่ทำ shiny นะครับ อันนี้คือพี่ยังไม่ทำ shiny นะตัวรับเนี่ยทุกคน อันนี้คือพี่ได้ buff มาไง buff มันเลยแบบ 42 นะครับ ปกติมันอยู่ที่เท่าไหร่วะ 30 กว่าครับ 30K กว่านะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนตัวรับนะ โคตรดีอ่ะทุกคนดีมากนะครับ คือพี่จะมาสอนนะครับ เทคนิคเปิดไข่ไวๆทำยังไงนะครับ เราก็ต้องสุ่ม buff นะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า buff นั้นคือ buff อะไรนะครับ ที่เปิดไข่เร็วๆนั่นเองครับทุกคนไปดูกันเลยดีกว่า ก็คือ buff สีนี้นะครับ เปิดไข่เร็วก็คือไอเนี่ยเปิดไข่เร็วนะเห็นไหมทำการเปิดไข่ 0.5x นะครับ ก็เปิดไข่เร็วขึ้นแบบเร็วเลยถ้าสมมติเราใส่ 5 ตัวนะครับ ถ้าเราใส่ 5 ตัวคือแบบโคตรเร็วอะเหมือน The Flash อะปั๊บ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 เลยนะแบบเปิดปั๊บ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 เปิดไข่อะโคตรเร็วอะทุกคนเดี๋ยวน้องๆถามว่าพี่ครับทำไมเอากรอบสีฟ้ามันทำ passive ใช่ไหมครับทุกคนเพราะมันไม่เปลืองนี่ครับมันไม่เปลือง item อะมันไม่เปลือง item นะครับพี่มี 80 อันนะครับ item เนี่ยคือหาตั้งนานนะครับหาโคตรนานนะ80 ตอนแรกนะครับพี่เอาแบบกะว่าจะเอาสัก100นะครับแต่แค่ 80 ก็เหนื่อยแล้วทุกคน เอาแค่ 80 ก่อนแล้วกัน เปิดไข่ 80 อัน วันนี้พี่ก็จะเอา 80 อันเนี้ยมาเปิดทำ passive เปิดไข่เร็วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ passive ไข่เปิดเร็วอ่ะทุกคน ต้องการสีม่วงอันเนี้ย5อันนะครับ 5 ตัวนั่นเองครับทุกคน เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ วันนี้พี่เอามาเปิดไข่นะครับ เปิดไข่ให้มันเร็วๆนะทุกคน ไปดูกันดีกว่า พี่ต้องการอีก 4 ตัวนะครับ ไปเลย สุ่ม passive เลยนะครับ สุ่ม passive ไปเลย เอ้ย อันนี้สุ่มแล้วนี่หว่า เกือบแล้ว สุ่ม passive ดู passive เอาตัวนี้ไป สุ่มให้ได้นะครับ 80 อันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับทุกคนลุ้นกันเลยดีกว่า เหลือ 66 แล้ว ตอนนี้เหลือ 66 แล้วทุกคน เหลือ 66 item นะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ 80 อันต้องได้มั้งแหละทุกคน พี่มองว่าน่าจะได้แหละครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat.
ตอนนี้เหลือ 40 ไอเทมแล้วครับทุกคน โห แม่งยากจริงทุกคนตอนนี้เวอร์พี่ว่ามันเวอร์ไปป่ะวะ12แล้วอะเหลือ12อันแล้วอะ โอ้ยากมากนะครับยากมาก ยากจริงเลยอะยากจริงเลย ยากจริงไม่ติงนางนะครับเหลือ8อันแล้วอะโอ้หมดไฟเล่นเลยว่ะทุกคนตอนแรกคลิปนี้ว่าจะแบบคิดว่าได้นะครับ80อันคิดว่าได้อะแต่มันเวอร์เกินนะไม่ได้เลยทุกคน มาแล้วครับทุกคนได้มา1อันแล้วกว่าจะได้นะครับมาแล้วทุกคนเหลือ4อันเพิ่งได้อันเดียวขาดอีก3อันคลิปนี้ได้แค่อันเดียว80อันได้อันเดียวนะครับทุกคนอันนี้คืออันเก่าของพี่นะครับพี่ได้ตั้งนานแล้วนะทุกคนอันเนี้ยอันเก่าแต่วันนี้พี่ได้แค่อันเดียว80อันได้อันเดียวก็ เท่มากครับทุกคนเดี๋ยวพี่ดูนะครับว่าถ้าใส่ครบทีมมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวอันนี้ของเสี่ยฟินนะครับที่เสี่ยฟินใส่นะเซตนี้นะครับเปิดเร็วมีทั้งหมด5อันนะครับก็คือ5ตัวเขาใส่ไอตัวไก่นะครับใส่ตัวไก่นะ5อันนะครับเดี๋ยวดูคลิปนะครับว่าเขาเปิดยังไงทุกคนดูคลิปเร็วจัดนะครับแต่เปรียบเทียบนะดูเปรียบเทียบนะทุกคน มันก็ช้านะครับแต่ คลิปเขาโคตรเร็วทุกคนคลิปเขาเร็วมากดู ดิความต่างๆครับทุกคนมันดีนะเว้ยมันดีคือมันดีเลยอ่ะพี่มองว่ามันดีเลยอ่ะอันนั้นทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าหรือเดี๋ยวพี่ stream เดี๋ยวพี่จะเก็บ item เยอะๆแล้วก็จะสุ่มหานะไอเปิดเร็วอ่ะทุกคนพี่อันนี้คือตัวรับของทั้งหมด4ด่านนะครับทุกคนอันนี้คือด่าน ด่านไซตามะนะก็วันพันแมนนะด่านวันพันแมนอันนี้คือด่านปัจจุบันนะครับตัวรับปัจจุบันแล้วก็อันนี้ตัวรับด่านไททันนะครับนี่ตัวรับด่านไททันอันนี้คือตัวรับมดนะไอ hunter อ่ะไม่ใช่ hunter ดิด่านตัวรับมดอ่ะมันชื่ออนิเมะอะไรไม่รู้อ่ะ นั่นแหละตัวรับนะครับพี่มีทั้งหมด4ด่านก็ได้มานะครับประมาณนี้ครับที่คนที่พี่สะสมนะตัวลงตัวรับนะครับด่านบีดเทพมรณะพี่ยังไม่ได้สุ่มนะครับเลยไม่มีนะครับทุกคนก็มีเท่านี้ครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าใครถูกใจนะก็กดแชร์ให้พี่ด้วยแล้วกันก็ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยได้แบบ10,000 sub เร็วๆนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you ครับทุกคนบ๊ายบายยูฮู
Together but it's someone that pretend just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลา9 นาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you oh baby ถึงแต่เรื่องเธอทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้ get high แล้วนั่งลงหรือฟื้น Let me get you off my life sweetheart do you know?